วทันยา บุนนาค พรรคประชาธิปัตย์เบอร์ 26
เอาละครับคุณวทันยาวันนี้คุณพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะนาเน็ก
ครับผมคุณมี2นาทีเช่นกันเต็มที่นะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ทุกท่านคะ ที่อยู่ในมือเดียเราเห็นไข่ต้มวันนี้เราเห็นไข่ต้มเราเห็นอะไรบ้างคะ สำหรับเดีย วันนี้ไข่ต้มเดียเห็นความเหลื่อมล้ำของสังคมไทยที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน สำหรับใครหลายคน ที่นั่งอยู่ตรงนี้หรือที่อยู่ข้างนอก ไข่ต้มอาจจะหมายถึงชีวิตของเขาที่เขาจะต้องกินเพื่อประทังเพราะไม่มีทางเลือก แต่สำหรับคนบางกลุ่มที่เขามีโอกาสเหลือเฟือ ไข่ต้มกลับกลายเป็นเรื่องโรแมนติกเรื่องสวยงาม ไปซะได้ สิ่งเหล่านี้กำลังสะท้อนอะไรคะมันกำลังสะท้อนว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยวันนี้มันฝังรากลึกไม่ได้ใช่แค่เฉพาะโครงสร้างของสังคมแต่มันกำลังฝังรากลึกไปจนถึงวิธีคิดของผู้นำของผู้บริหารของประเทศ และนี่คือสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เรามุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาเรื่องของการแก้ความเหลื่อมล้ำของสังคมในระดับโครงสร้างเพราะพรรคประชาธิปัตย์เราเชื่อมั่นค่ะว่า สิ่งที่รัฐจะต้องทำนั่นก็คือ เราจะต้องทำให้ประชาชนมั่นใจได้ว่า แม้เขาจะเริ่มต้นบนชีวิตที่ติดลบแต่เขาจะต้องมีโอกาสในการสร้างชีวิตเหมือนกับคนอื่นๆที่มีชีวิต ดีกว่าเขาได้และสิ่งที่รัฐจะต้องทำนั่นก็คือการสร้างพื้นที่ที่โอบรับความหลาก
บางทีไข่ต้มมันอาจจะกินเวลานิดหน่อยนะครับ2นาทีนี้ดูจะไม่พอจริงๆ
ค่ะ
คุณจะบอกนะว่าคุณกำไข่ต้มมาตั้งแต่ตอนเริ่มงานเลยครับ
ถูกต้องค่ะนาเน็ก
โอ้ถือว่าเป็นตัวแทนพรรคที่เล่นใหญ่มากเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ